วันนี้พี่เนกับพี่เบียร์อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมเอ่ย
ก็สำหรับพี่นะ ขอขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆการ support ที่ support พวกเรามา
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ คือเราไม่รู้ว่าเราจะตอบแทนอะไรแล้ว นอกจากคือทำหรือพัฒนาอ่าอ่าผลงานของพวกเราให้มันดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ ถ้าไม่มีพี่ๆ เอฟ ซี ก็ไม่มีพวกเรา ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงจริงๆนะ
ครับผม เราอาจจะผิดพลาดไปบ้างน้องๆอาจจะผิดพลาดไปบ้าง
ใช่
เราก็ต้องน้อมรับคำบกพร่องตรงนี้และพัฒนาแก้ไขตัวเองให้ดีต่อๆไป แต่ผมไม่มีอะไรบอกผู้ชมทางบ้าน บอกได้คำเดียวว่าผมขอบคุณมาก แต่ผมมีอะไรบอกน้องเบียร์ว่า
ว่า
เป็นแฟนกันนะ
ยังไม่เป็นเหรอ
ได้ยินแล้วนะครับ
อ้าว
น่ารักมากๆเลย
ไม่ไม่ยังไม่เป็นเหรอ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเฮ้ย
ตอนตอนไหน
หูบาด
ตอนนี้แหละ
โอ้ยตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยแล้วทุกคนบัตรซูมบัตรซูมชูมือสูงๆหน่อยช่วยร้องท่อนนี้พร้อมกันก่อนที่จะลงไปจากเวทีในค่ำคืนนี้
อ่ะพร้อมกันนะคะ
บัตรซูม
ขอ
คนไหนคนไหนที่เป็น เอฟซีทั้งหมด
เดี๋ยวนี้ ก่อนจะร้องขอให้น้องๆนักร้องทุกคนขึ้นมาบนเวทีครับ
อ่ะมาขึ้นมาร้องพร้อมกันมา
ได้ครับผม วันนี้ เอฟ ซี พี่ปาล์มสมภพ
กำนันกำนัน
เอฟ ซี น้องป๊อกแป๊ก เอฟ ซี น้องเบส เอฟ ซี บ้าน เอ็น บี น้องบุ๊กน้องฝ้ายเชิญขึ้นมาบนเวทีครับ
อ่า
เอฟ ซี น้องฟุกวันนี้ใคร เอฟ ซี ทั้งหมดนี้ขอ mini heart หน่อย
ผมเห็นความตั้งใจของน้องๆค่าตัวผมหักค่าใช้จ่ายเหลือหมื่นกว่าบาทผมยกให้น้องๆทั้งหกคนครับผมยอมไม่เอาค่าตัวเพื่อที่จะให้น้องๆตั้งใจทำความฝันของตัวเองเพื่อที่ได้ประสบความสำเร็จในวันต่อๆไปครับขอเสียงตบมือให้น้องๆทุกคนนะครับ
นานนานจากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวังอยู่กันอย่างนี้หัวใจจะฝากฟังใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอจากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวังอยู่กันอย่างนี้หัวใจจะฝากฟังใส่ มือเธอนั้นอย่าไปไหนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเร็ว เอ้าอยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหน จะผิดหวัง จากวันนี้จะมีเราเราและนายจดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไปอีกรอบหนึ่งเร็ว จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ขอบคุณที
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ยกทุกๆคนนะครับผมัที่ให้ดอกไม้ช่อเงินอะไรแบบนี้ต่างๆ
่ร ก กัน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังคอย
ขอบคุณ
support
ทุก
น้องเบสแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครั้ง ที่คอยกอดฉัน
ขอบคุณแม่จิมครับแม่จิมคนนี้คือคนที่แบบคอย support อยู่เบื้องหลังตลอดเวลา
ใน วัน
ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไร ขอบคุณมากๆเลยครับที่คอย support เด็กคนนี้ขอให้ support เด็กคนนี้เสมอไปนะครับ